มา กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมช่อง TeeTo Story อีกแล้วนะครับ วันนี้มีน้องที่มาถ่ายรูปให้ก็เลยได้มาไปถ่ายรูปกันถ่ายรูปเล่นๆ เอาไว้ลงเฟซเอาไว้ลงเพจอย่างเงี้ย เป็นน้องโจเนาะ เจ้าของเพจ Dark Lord ถ่ายรูปสวยครับผมก็ยังไม่เคยมาถ่ายรูปนะแต่พวกพี่โต้งจะมาถ่ายบ่อยในศรีสะเกษน้องก็รับงานด้วย อืมแล้วเราจะไปตอนนี้เราอยู่อำเภอรัตนบุรี เราจะไปหาที่สวยถ่ายรูปเราจะไปชลประทานนะ แอร์หลอกน้องนี่แรงชิบหายเลยวันนั้นขี่ตามไม่ทัน <laughs> ค่ะก็น้องก็ถ่ายรับงานถ่ายรูปแล้วก็ตัดต่อวีโอได้หมดนะครับ มันเป็นทางโค้งนี่หว่าเฮ้ยไปเบาๆเบาๆเบาๆทางโค้งทางโค้ง <laughs> ไม่เส้นนี้ผมยังไม่เคยมาแต่รัตนาผมก็มาบ่อยอยู่นะ อ่ะโอเค ตรงชลประทานนี่ผมว่าผมเคยไปแล้วนะครับแต่ผมจำไม่ได้ จำเส้นทางไปไม่ได้ ก็เลยให้น้องมารับแล้วก็นำไป รถยังไม่ค่อยได้ล้างเลยไม่รู้ว่าลูกจะออกมาสวยไหมแต่รอติดตามชมแล้วกัน ว่าฝีมือการถ่ายรูปของน้อง โจ Dark lord น้องก็ทำ channel YouTube ด้วยเฮ้ย รอดละสามมันจิ้มไปเลย แล้วก็เพจนะครับเมียก็ฝากติดตามน้องได้แล้วก็ใครสนใจก็ให้น้องไปถ่ายก็ ติดตามในเพจก็ได้ครับ แอร์หลอกมันคล่องตัวไปฟื้นฟ้าฟื้นฟ้าทีเดียว เส้นนี้เหรอ โอ้ ถ้ามานี่ผมจำไม่ได้เลยนะเนี่ย อืม น้องโจแกก็อยู่อำเภอรัตนบุรีเนาะ โอ้เส้นแคบมากแล้วตกทางเอาไว้เนี่ย <laughs> แรงจังวะน้องโจ อืมมันก็จะทะลุมาทางนี้ เอาจอดทางนี้ดีกว่า นี่แสงกำลังสวยเลย ตอนนี้มันห้าโมงเย็น โอเค โอ้โหบรรยากาศสวยอย่างสวยเลยครับ ไม่ได้มานานแล้ว
พี่เอารถมาทางนี้หัวไม่ได้
เอาหัวไปทางนู้นใช่ไหม โอเค ว่าจะโชว์ท่อข้างหน่อย ได้ไหม เดี๋ยวมันย้อนแสงป่ะ โอ้ยระวังมันกิ่งลงไปเลย มันกิ่งลงไปเลย <laughs> สูงเลย
ถ้าถ้าถ่ายทางนั้นนะได้
โอ้ตรงนู้นใช่ไหมครับ ได้เลย
จอดตรงนี้ก็ได้
โอเคเดี๋ยวรอดูรูปสวยๆนะครับ แล้วก็เราถ่าย teaser นะสวยๆลองดูว่าน้องเป็นยังไงตัดต่อเป็นไง
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
ป่ะ คืองามไป โอ้ คือจะหาเจอว่า
จะถ่ายอีกไหม
โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ยังไงก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับยังไงก็คอยติดตามคลิปใหม่ๆเรื่อยๆนะครับผมก็ช่วงนี้ก็จะทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ยังไงคลิปนี้ผมก็ขอบคุณและสวัสดีนะครับ